ผมพันเอกเฉลิมพลจินรัตน์ในนามของ สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัย UMT นะครับ ซึ่งผมได้ศึกษาที่มหาวิทยาลัย UMT เป็น นักศึกษาปริญญาโทรัฐศาสตร์รุ่นที่1นะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัย UMT เราได้จัดตั้งสโมสรฟุตบอลนะ UMT FC ขึ้นนะซึ่งเป็นสโมสรฟุตบอลที่เป็นประโยชน์กับ พี่น้องเยาวชนครับในพื้นที่จังหวัดอุบลและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้เห็นความสำคัญเรื่องนี้ ทางสมาคมก็ได้สนับสนุนนะครับ กิจกรรมนะครับของทางสโมสรฟุตบอล UMT FC ของมหาวิทยาลัยนะครับ ผมก็อยากจะ กราบเรียนเชิญชวนพี่น้องประชาชนหรือเยาวชนหรือทุกท่านนะครับทุกกลุ่มนะครับ ได้มามีส่วนร่วมในกิจกรรมกีฬาของเยาวชนนะซึ่งเป็นการ พัฒนานะครับ ทางด้านกีฬาและก็เยาวชนในพื้นที่ของจังหวัดอุบลของเรา
When will I see you again?